มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ สองจุดสี่สี่คูณสี่ นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ วิ่งมาหาช่างกุญแจเอชินนะครับ จากสิงห์บุรีเลยทีเดียวนะครับ มาถึงก็โปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบเราจะต้องมีการทดสอบให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ เราจะทดสอบตัวรีโมทของลูกค้าก่อนตัวแรกนะครับ นี่นะครับ ล็อก unlock โอเคของลูกค้าเรียบร้อยใส่กระเป๋าไปตัวใหม่นะครับ ตัวนี้แท้ศูนย์นะครับ อ่า test เปิดก่อนครับ โอเคเปิดนะครับ ล็อกมา test ฝาท้ายก่อนนิดนึงนะครับ ฝาท้ายกดค้างไว้นิดนึงนะครับปึ๊บมันต้อง unlock ก่อนนะครับ อ่ากดค้างไว้ เด้งขึ้นมาเรียบร้อยอ่าเราจะสั่งปิดนะครับ กดค้างไว้อีกทีนึงเรียบร้อย เราจะ test สตาร์ทก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Keyless Go นะครับอ่าล้วงของเก่าไปในเก็บไว้ห่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะกวนกัน ถ้ามาเราจะ touch ดูนะครับ โอเค นี่ล็อกเปิดล้วงเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ากดอีกทีนึงนะครับ โอเค มา test สตาร์ทนิดนึงก็เดินเข้ามานะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P เพื่อความปลอดภัยนะครับ กด ไอ จี on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ดังแคกๆนิดนึงนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอก ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ สองจุดสี่สี่คูณสี่ นะครับ เป็นรถยอดนิยมนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่อ่ะส่งมอบให้สิงห์บุรีนะครับ น้องนายช่างเอ้ยไม่ใช่เสียใหญ่ฟุก สิงห์บุรีเนาะ
ครับ
ครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องรถอยากได้รถใหม่ๆนะครับ ติดต่อเสียฟุกได้เลยนะครับ เบอร์อะไรนะ <laughs> เบอร์เสียฟุกนะครับเขาจะสรรหารถใหม่ๆให้กับลูกค้าตลอดนะครับ รถดีมีคุณภาพต้องเสียฟุก
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ เก้า สอง ครับ
สี่สามศูนย์
สี่ สาม ศูนย์ ครับ
แปดศูนย์สี่หนึ่งครับ
แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ครับ โฆษณาให้เรียบร้อยสำหรับเสียฟุกนะครับสำหรับรถอ่าสวยๆนะครับ มือสองนะครับ ก็วิ่งหาทั่วประเทศนะครับ ใครมีรถสวยขายได้นะครับ ขอบคุณครับ